โอ้ ไอ้บิดลูกรักของพ่อ เองอย่าไปกลัวมันเลยไอ้เหลืองนะ เย็นนี้เองมีอาวุธเท่าไหร่ใส่มันให้หมดเลย เองอะเก่งกว่ามันอยู่แล้ว เองอย่าทำให้พ่อเสียใจนะ เข้าใจไหมไอ้บิด ข้าเลี้ยงเองมาตั้งแต่เล็กๆจนโต ไปเข้าที่กันดีกว่า เอ้ยไอ้บิด วันนี้ข้าจะพาเองไปตีนะเว้ยถ้าเองตีไม่ได้นะ ข้าต้มเองแน่ เองอย่าหวังว่าเองจะได้อยู่ที่นี่ เองอะเป็นไก่ของข้าที่ข้ารักที่สุดละ
นิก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  เดี๋ยว ไอ้อ้วนมันคุยกับใครอะ
แล้วโตเห็นแมวสักตัวไหมอะ
ไม่ใช่แมวเสา
ไม่ใช่สาววันนี้วันอาทิตย์ โอ้โห เล่นกันเป็นคณะตลกเลยนะ เราคุยกับไก่อยู่ นี่เดี๋ยวเราเอาไก่ตัวโปรดของเราไปให้ดู นี่ไก่ตัวโปรดเราไอ้บิด เดี๋ยวเย็นเนี่ยจะไปตีกับไอ้เหลืองท้ายหมู่บ้าน อ้าวแล้วสองคนไปไหนกันมาเนี่ย
ก็ตั้งใจว่าจะมาหานี่แหละพอดีไปดูไอ้เหลือง มันตายมาที่จะเอามาชนกับไก่อ้วนอ่ะ เนี่ยเห็นว่าเป็นเพื่อนกันก็เลยจะมาบอกไก่บ้านเขาเก่งจริงนะ
อ้าวแล้วทำไมล่ะ
ก็ไอ้โต้มันอยากเห็นเลยพามันไปดู
เป็นไงบ้างโต้
โอ้โหดูตั้งแต่ยังไม่เข้าบ้านเลย
ไก่อะไรมันจะดุขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไม่ใช่ไก่หมา
เฮ้ย อย่ามาตลกแถวนี้นะเดี๋ยวก็เบิร์ดให้สักทีหนึ่งเลย
โหแต่ดูแล้วเนี่ยเหมือนไอ้เหลืองอ่ะมันจะดูเหนือกว่าไก่เองนะเว้ยอ้วน แค่กระพือปีกขันแต่ละทีนี่รู้เลยว่าเป็นไก่นักเลง
เฮ้ยอ้วน ทำไมบิดมันเป็นอย่างนั้นอ่ะอาการสั่นๆอย่างนั้นอ่ะ
เออว่ะ
นี่แหละอาการสั่นของไก่เก่ง ขึ้นชื่อว่าไอ้เหลืองอะนะมันยิ่งชอบ นี่แหละสั่นแบบเนี้ยเขาเรียกว่าไก่เก่ง โอ้พวกเองไม่รู้อะไรกันเลยเหรอ
ใช่เหรอวะอ้วน
ใช่ สัตว์นี้นะมันคือไก่เก่ง ถ้านิ่งไม่เชื่อนะ เดี๋ยวเราเอาบิดไอ้เนี่ย ตีให้ดูเลยไหม
เฮ้ยนิกอยากดูนิกอยากดูอยากดู
มันจะดีเหรอวะอ้วน เองไม่เก็บแรงให้มันไปตีกับไอ้เหลือง เย็นนี้เหรอวะ
เถอะนะ ไก่เราไม่ใช่ไก่กระจอกนะไม่ใช่ไก่ดอกนะ ไก่เรามันไก่เก่ง
เฮ้ย แต่ทำไมไอ้บิดมันนิ่งๆไปวะ
หรือมันจะหัวใจวาย
เฮ้ย เฮ้ยบิด เสียหน้าพ่อหมดแล้วนะบิดโอ้โหไอ้บิดฟื้นสิบิดลูกพ่อบิดฟื้นมาขึ้นมาบิด ไอ้บิด บิดตื่นขึ้นมาสิลูกบิดตื่นขึ้นมา เย็นนี้พ่อต้องเอาหนูไปตีนะลูก อย่าให้พ่อเสียหน้าสิลูกไอ้บิดตื่นบิด ไอ้บิดตื่นอ้าว เอ้ยเอ็งยังไม่ตายนี่หวะ
เฮ้ย ไก่ป๊อตนี่หว่า
เออใช่ใช่ใช่ไก่ป๊อตนี่หว่า
ไอ้บิด ไอ้บิด เอ็งแกล้งตายนี่หวะ